สวัสดีค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะสำหรับที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ จะเป็นการสร้างตารางแจกแจงความถี่นะคะ โดยใช้กราฟนะคะ การแจกแจงความถี่โดยใช้กราฟ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่เรียนไปแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะที่เราต้องทำ ซึ่งการแจกแจงความถี่โดยใช้กราฟนะคะ หรือการสร้างฮิสโตแกรมเนี่ยเราจะสร้างจากจุดกึ่งกลางชั้นนะคะ จะสร้างจากจุดกึ่งกลางชั้น แล้วก็จะใช้ขอบบนขอบล่างของอันตรภาคชั้นในแต่ละชั้นนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ ความสูงจะมีค่าเท่ากับความถี่ของแต่ละอันตรภาคชั้นนะคะ ซึ่งโจทย์นี้เนี่ยเขาบอกว่าตารางแจกแจงความถี่นะคะของพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งจำนวน แปดสิบห้า คนตามตารางนี้นะคะ ให้สร้างฮิสโตแกรม ให้สร้างเส้นรูปหลายเหลี่ยมความถี่ เส้นโค้งความถี่ แล้วก็เส้นโค้งความถี่สะสมนะคะ ดังนั้นเราไปดูกันเลยว่าอันดับแรกเราต้องสร้างยังไงอ่ะอันดับแรกนะคะ มีอันตรภาคชั้นมาให้ มีความถี่นะคะ เขาให้เราหาความถี่สะสม ให้หาขอบล่าง ขอบบน แล้วก็จุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นนะคะ ดังนั้นข้อนี้อ่ะเราก็หาความถี่สะสมก่อนเลยนะคะ ความถี่สะสมของอันตรภาคชั้นแรกนะคะ ก็จะเท่ากับ สิบสี่ พอชั้นถัดไปนะคะ ก็นำ สิบสี่ กับ สิบเจ็ด บวกกันใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สามสิบเอ็ด ถูกต้องไหมเอ่ย อ่า สามสิบเอ็ด บวก ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็น ห้าสิบห้า ต่อไป ห้าสิบห้า บวกกับ ยี่สิบ ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า แล้วก็ เจ็ดสิบห้า บวก สิบ ก็จะเป็น แปดสิบห้า นะคะ ดังนั้นความถี่สะสมของเราก็จะเท่ากับความถี่ที่เขากำหนดให้ ก็คือจำนวนคนที่เขากำหนดให้ ซึ่งบอกว่ามี แปดสิบห้า คนนะคะ จากนั้นขอบล่างนะคะ ขอบล่าง ก็จะหาได้จากอันตรภาคชั้นนะคะ ก็คือ ซึ่งจากนิยามนะคะ เขาบอกว่าให้หาจากตัวก็คือค่าที่น้อยที่สุดของอันตรภาคชั้นนั้นก็คือ ยี่สิบเอ็ด บวกกับค่าที่มากที่สุดของอันตรภาคชั้นก่อนหน้า ก็คือก่อนหน้าชั้นนี้ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นตัวที่มากที่สุดของชั้นนี้ก็คือ ยี่สิบห้า อ่ะ ขออภัย ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ดังนั้นเราต้องนำ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด บวกกันนะคะ แล้วเท่ากับ อ่ะ เราก็หารสอง ได้เท่าไหร่เราก็หารสองนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็น ยี่สิบ บวกกับ ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็น สี่สิบเอ็ด หารสองนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ จุดห้า พอชั้นอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้อ่ะบวกหารออกมาแล้วก็จะเป็น ยี่สิบหกจุดห้า นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยความกว้างของอันตรภาคชั้นตรงนี้นะคะ จะมีค่าเท่ากับ หก นะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบหก เนี่ย จะมีความกว้างเท่ากับ หก ดังนั้นถ้าเด็กๆนะคะ หาอันตรภาคชั้นแรก อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นขอบล่างหรือขอบบนก็ตามนะคะ ถ้าเราได้ชั้นแรก ถ้าเราไม่อยากหาตัวต่อไปนะคะ โดยตั้งหารหรืออะไรแบบเนี้ย ให้เราบวกตามความกว้างของแต่ละชั้นลงไปนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยความกว้างของเขาเป็น หก แสดงว่าขอบล่างขอบบนของเราเนี่ยก็จะเพิ่มไปทีละ หก นะคะ ดังนั้นชั้นถัดไปก็จะเป็น สามสิบสองจุดห้า ต่อไปก็จะเป็น สามสิบแปดจุดห้า แล้วก็ สี่สิบสี่จุดห้า นะคะ ส่วนขอบบน ขอบบนก็จะนำตัวที่มากที่สุดของอันตรภาคชั้นก็คือ ยี่สิบหก ถูกต้องไหมเอ่ย บวกกับอันตรภาคชั้นถัดไปนะคะ ที่น้อยกว่าเนาะ ก็คือน้อย ก็คือจะเป็น ยี่สิบเจ็ด แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็น ยี่สิบหก บวกกับ ยี่สิบเจ็ด ได้เท่าไหร่แล้วหารสองนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบหกจุดห้า เช่นเดียวกันนะคะ ให้เรานำความกว้างของชั้นถัดไปเนี่ยบวกเพิ่ม เราก็จะได้ไม่ต้องหาทุกตัวนะคะ เราก็นำความกว้างเนี่ยมาบวกได้เลย อันนี้ก็จะเป็น สามสิบสองจุดห้า ซึ่งความกว้างเนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้วนะคะ ก็คืออย่างข้อเนี้ยความกว้างก็จะเป็น หก นะคะ เราก็บวกไปเลย เพิ่มไปทีละ หก นะคะ เพิ่มไปทีละ หก ได้เลย นี่ก็จะเป็น ห้าสิบจุดห้า ทีนี้พอจุดกึ่งกลางชั้นนะคะ จุดกึ่งกลางชั้นของเราเนี่ยหาได้สองแบบ เราจะนำขอบล่างกับขอบบน อ่า ก็คือขอบบนตั้งลบด้วยขอบล่าง อ่ะ ขออภัย นำขอบบนบวกกับขอบล่างได้เท่าไหร่แล้วหารสอง หรืออีกแบบหนึ่งคือนำ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบหก บวกกัน แล้วก็หารสองนะคะ ก็จะได้จุดกึ่งกลางชั้นออกมา ซึ่งข้อนี้บวกกันแล้วหารสองก็จะได้เป็น ยี่สิบสามจุดห้า นะคะ พอชั้นถัดไปก็จะเป็น ยี่สิบเก้าจุดห้า สามสิบห้าจุดห้า สี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็คือจะบวกเพิ่มทีละหกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายก็จะเป็น สี่สิบเจ็ดจุดห้า อ่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำตารางตรงเนี้ยมาสร้างฮิสโตแกรม มาสร้างเส้นโค้งความถี่ มาสร้างรูปหลายเหลี่ยมของความถี่ แล้วก็เส้นโค้งความถี่สะสมนะคะ อ่ะ อันดับแรกเขาบอกว่าถ้าเราต้องการสร้างฮิสโตแกรมนะคะ ความสูง อ่า ความสูงก็คือแกนตั้งก็คือแกน y ถูกต้องไหมคะ จะมีค่าเท่ากับความถี่ของแต่ละอันตรภาคชั้นนะคะ ดังนั้นอันตรภาคชั้นแต่ละชั้นของเรา อ่า ดูความถี่สูงสุดของเราเป็น ยี่สิบสี่ ถูกต้องไหมเอ่ย ดังนั้นนะคะ ความถี่ตรงนี้ อ่า ความถี่ตรงนี้เนี่ย ครูจะใช้เป็นสเกล อ่า ก็คือระยะห่างระหว่าง ระหว่างเส้นจำนวนนะคะ ก็คือจะใช้เพิ่มทีละห้านะคะ จะเพิ่มทีละห้า ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า นี่ก็คือเราจะเพิ่มทีละห้า ซึ่งสูงสุดของเรามี ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ อ่ะ จากนั้นเขาบอกว่า ฮิสโตแกรม นะคะ จะใช้จุดกึ่งกลางชั้น ก็คือความสูงของแต่ละอันตรภาคชั้นเนี่ย จะ อ่า เท่ากับจุดกึ่งกลางชั้น ก็คือ เราจะใช้จุดกึ่งกลางชั้นนะคะ มา แล้วก็ อ่า เส้นแกนนอนเนาะ เส้นแกนนอนเนี่ย เราจะเป็นจุดกึ่งกลางชั้น หรือ แต่ในที่นี้นะคะ ครูจะใช้เป็นขอบบนกับขอบล่างเพื่ออะไรนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า อ่ะ แท่งฮิสโตแกรม หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือแผนภูมิแท่งของเราเนี่ย มันจะมีความกว้างอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเริ่มที่ ยี่สิบจุดห้า นะคะ ต่อไปก็จะเป็น ยี่สิบหกจุดห้า สามสิบสองจุดห้า สามสิบแปดจุดห้า สี่สิบสี่จุดห้า แล้วก็ ห้าสิบจุดห้า จากนั้นนะคะ เราจะสร้างกราฟเนาะ ก็คือสร้างฮิสโตแกรมนะคะ โดยความสูงนะคะ จะเท่ากับความถี่ในแต่ละอันตรภาคชั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นขอบบล่างกับขอบบน อ่า ดังนั้นชั้นแรกนะคะ ความถี่เป็น สิบสี่ ใช้ขอบล่างคือ ยี่สิบจุดห้า ขอบบนคือ ยี่สิบหกจุดห้า มันก็จะกลายเป็นหน้าตาที่มันเป็นกราฟแท่งขึ้นมานะคะ ซึ่งความสูงของเราจะอยู่ที่ สิบสี่ อ่า ของเราก็จะใช้แบบนี้ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะไม่ถึง สิบห้า เนาะ ก็จะอยู่ที่ สิบสี่ เหลื่อมๆกับ สิบห้า นิดนึง อ่ะ ครูขออนุญาตนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สิบสี่
ยะถาภูมิปันนกร ลบ
<laughs> ต่อไปนะคะ พอชั้นถัดไปนะคะ ความถี่ก็จะเป็น สิบเจ็ด ก็คือความสูงนั่นเอง ความสูงของแผนภูมิของเรานะคะ ซึ่งเราจะใช้ขอบล่างเป็น ยี่สิบหกจุดห้า แล้วก็ขอบบนเป็น สามสิบสองจุดห้า ก็จะเป็นจุดนี้กับจุดนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นความกว้างเนาะ ความกว้างของแต่ละชั้นนะคะ ของแต่ละอันตรภาคชั้น ดังนั้นตรงนี้สูง สิบเจ็ด อ่า สิบเจ็ด เราก็จะลากขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะอยู่เหลื่อมๆกับ ยี่สิบ เนาะ นี้เราก็จะเขียนตัวเลขกำกับไว้เพื่อให้รู้ว่าเออความสูงหรือความถี่ของเราเป็นเท่าไหร่นะคะ หรือใครจะไม่เขียนก็ได้นะคะ ไม่ผิดเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ชั้นถัดไปความถี่เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ใช้ขอบล่างเป็น สามสิบสองจุดห้า ใช้ขอบบนเป็น สามสิบแปดจุดห้า นะคะ แล้วก็ลากขึ้นไป ยี่สิบสี่ นี่ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า พอชั้นถัดไปนะคะ พอชั้นถัดไปก็จะเป็นตัวถัดไปก็จะเป็น อ่า ความถี่ของเราก็จะเป็น ยี่สิบ เนาะ ยี่สิบ โดยนะคะ ใช้ขอบบน อ่า ใช้ขอบล่าง สามสิบแปดจุดห้า ใช้ขอบบน สี่สิบสี่จุดห้า ก็เป็น สอง ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นความสูงก็จะเป็น ยี่สิบ อ่า ความสูงก็จะเป็น ยี่สิบ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอชั้นสุดท้ายก็จะเป็นขอบล่างก็จะเป็น สี่สิบสี่จุดห้า ขอบบนก็จะเป็น ห้าสิบจุดห้า นะคะ ห้าสิบจุดห้า ความถี่ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย ความถี่ก็จะเป็น สิบ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นความสูงก็จะเป็น สิบ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ลากลงมานะคะ นี่ก็จะเป็น สิบ อันนี้เราเรียกว่า ฮิสโตแกรม หรือ ฮิสโตแกรม ก็ได้นะคะ ต่อไปรูปที่สองนะคะ รูปที่สองเนี่ย ความถี่ก็จะใช้เหมือนเดิมนะคะ ความถี่ของเราก็จะใช้เหมือนเดิม อ่ะ ก็จะเป็น ห้า สิบ สิบห้า เหมือนเดิมนะคะ แต่ละช่องเนาะ ก็จะเป็น ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะคะ จากนั้นเนี่ย ข้างล่างนะคะ แนวนอน แกนนอนของเราเนี่ย ครูจะใช้เป็นจุดกึ่งกลางชั้นนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นจุดกึ่งกลางชั้นของเราก็จะประกอบไปด้วย ยี่สิบสามจุดห้า ใช่ไหมเอ่ย อ่า นี่ก็จะเป็น ยี่สิบสามจุดห้า ก็จะเป็น ยี่สิบเก้าจุดห้า สามสิบห้าจุดห้า สี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ที่จริงเราจะใช้ขอบบนกับขอบล่างก็ได้ ถูกต้องไหมเอ่ย แต่นะคะ พอเราสร้างรูปหลายเหลี่ยมความถี่เนี่ย เวลาเราสร้างกราฟหรือรูปหลายเหลี่ยมเนี่ย เราจะใช้จุดกึ่งกลางแทน ก็คือเรา อ่ะ ถ้าเป็น ฮิสโตแกรมเนาะ มันต้องใช้ขอบบนขอบล่างเพื่อที่จะสร้างให้มันเป็นแท่ง ถูกต้องไหมเอ่ย แต่ถ้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมเนี่ย เราจะใช้แค่จุดกึ่งกลางชั้นนะคะ ก็คือเวลาถ้าเราจะสร้างจากฮิสโตแกรม เราก็คือเวลาเราหารูปหลายเหลี่ยมความถี่เราจะใช้ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็คือจะใช้จุดกึ่งกลางชั้น ครูก็เลยให้พวกเราเนี่ยเขียนเป็นจุดกึ่งกลางชั้นลงไปเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ดูง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ขอบบนขอบล่างเขียน เราก็ต้องเวลาเราจุด มาร์กจุดลงไปเราก็ต้องใส่จุดกึ่งกลางก็คือตรงกลางระหว่างขอบบนกับขอบล่างเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นจะใส่แบบไหนก็ได้ ก็จะอนุโลมให้เนาะ ก็คือจะสร้างเป็นขอบบนขอบล่างก็ได้ หรือจะใส่เป็นจุดกึ่งกลางชั้นเลยก็ได้นะคะ ถ้าเราใส่เป็นจุดกึ่งกลางชั้น เราก็จะจุดให้ตรงกับเส้นแบบนี้เลย เพราะว่ามันเป็นจุดกึ่งกลางอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราใช้เป็นขอบบนขอบล่าง เวลาเราจุดหรือมาร์กจุดลงไป เราก็จะใช้เป็นตรงกลางระหว่างขอบบนกับขอบล่างนะคะ อ่ะ ไม่งงเนาะ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะเป็น สิบสี่ เหมือนเดิม ก็จะแต่ข้อแตกต่างก็คือตรงนี้เราจะมาร์กตรงจุดเลย ตรงขีดที่เราเขียนเป็นสเกลไว้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นสร้างเป็นขอบบนขอบล่าง เราจะใช้เป็นจุดกึ่งกลาง ก็คือตัวที่มันอยู่ตรงกลางพอดีเนาะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น สิบเจ็ด ต่อไปก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบ แล้วก็ สิบ จากนั้นนะคะ เราก็จะลากเส้นผ่านจุดแต่ละจุดนะคะ อ่า ลากเส้นเชื่อมแต่ละจุดผ่านนะคะ ก็จะได้เป็นรูปหลายเหลี่ยมออกมา อันนี้ก็จะเป็นรูปหลายเหลี่ยมของความถี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปหลายเหลี่ยมของความถี่ พอรูปที่สามนะคะ รูปที่สามเนี่ยจะเป็นรูปเส้นโค้งนะคะ เส้นโค้งของความถี่เนาะ ดังนั้นหน้าตาก็จะเป็นเหมือนกับรูปที่สองนี้เลยนะคะ หน้าตาจะเป็นเหมือนแบบนี้เลย แต่เราจะปรับจากเส้นตรงให้เป็นเส้นโค้งแบบนี้นะคะ ก็จะได้รูปที่สามออกมา อ่ะ ดังนั้นเรามาวาดรูปที่สามนะคะ นี่ก็จะเป็นความถี่ นี่ก็จะใช้เหมือนเดิม ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า เหมือนเดิม แล้วก็จะใช้ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นขอบบนขอบ อ่ะ ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางชั้นไปเลย หรือใครจะใส่เป็นขอบบนขอบล่างก็ได้ อ่ะ อันนี้ขออนุญาตก๊อปนะคะ เพื่อที่จะได้เร็วขึ้น อ่า ดังนั้นตรงนี้นะคะ เราก็จะมาร์กจุดลงไปเหมือนเดิมเลย แต่จะเปลี่ยนจากเส้นตรงให้เป็นเส้นโค้งแค่นั้นเองนะคะ ความแตกต่าง นี่ก็จะเป็น จุดแรก ก็จะเป็น สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ แล้วก็อะไรนะ ยี่สิบ แล้วก็สิบ นี่ อันนี้เราจะตรง ตรงจุดตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น เป็นจุดกึ่งกลางอยู่แล้วเนาะ จากนั้นเราก็จะลากให้มันเป็นเส้นโค้ง ลากให้มันเป็นเส้นโค้ง เอา เอา เอ่อ พวกเราก็ใช้มือนี่แหละ ลากไปเลยเนาะ ขออภัย เดี๋ยวลากใหม่ ให้มันเป็นเส้นโค้งนะคะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปเส้นโค้งความถี่ อ่า นี่ก็จะเป็นเส้นโค้งความถี่ ส่วนสุดท้ายนะคะ จะเป็นเส้นโค้งความถี่สะสม ดังนั้นพวกเราย้อนมาดูนิดนึง อ่า เส้นโค้งความถี่สะสม ความถี่สะสมของเราสูงสุดอยู่ที่อะไรคะ แปดสิบห้า ถูกต้องไหมเอ่ย ดังนั้นความถี่ตรงเนี้ยของเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นความถี่สะสม ซึ่งมีความถี่สูงสุดก็คือ แปดสิบห้า แสดงว่ากราฟของเราตรงนี้เราก็ต้องใช้เป็นความถี่สะสม อ่ะ ทีนี้สเกลเนี่ยมันก็จะเป็น แปดสิบห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะใช้ทีละสิบ มันจะพอไหม หรือ อ่ะ แล้วแต่พวกเราจะ จะใช้แบบไหนนะคะ จะใช้เพิ่มทีละยี่สิบก็ได้ หรือเพิ่มทีละสิบห้าก็ได้นะคะ ได้หมดเลย แต่ขอแค่ให้ระยะห่างของมันเนี่ยเท่ากันนะคะ ก็คือระยะอย่างสมมติจะใช้ระยะเป็น สิบห้า ก็ต้องเป็นเพิ่มทีละ สิบห้า สิบห้า เท่ากัน ถ้าเป็นทีละยี่สิบ ก็ต้องเป็นทีละยี่สิบ ยี่สิบ เท่ากันนะคะ อ่ะ ตรงนี้ครูจะใช้เป็น สิบห้า นะคะ ก็จะเป็น สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า พอไหมนี่ อ๋อ ต้อง ต้องเอาอีกแถวหนึ่งเนาะ ต้องเป็น สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็เป็น เก้าสิบ จากนั้นตัวนี้นะคะจะใช้เป็นจุดกึ่งกลางชั้นเหมือนเดิม ก็จะเป็น ยี่สิบห้า สิบ สิบห้า ก็จะได้ทีนี้เราก็ไปดูความถี่สะสมนะคะ ซึ่งความถี่สะสมของอันตรภาคชั้นแรกของเราก็คือ สิบสี่ อ่า สิบสี่ แล้วก็ลงไปเป็น สิบสี่ เนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ พอชั้นถัดไปเป็น สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ก็จะอยู่ อ่า เหลื่อมอันนี้นิดนึงเนาะ แล้วก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น สามสิบเอ็ด เราก็มาร์กจุดลงไป ก็จะเป็นประมาณนี้ พอตัดไปก็จะเป็น ห้าสิบห้า นะคะ ห้าสิบห้า ก็จะอยู่ประมาณตรงกลางตรงนี้เนาะ
นางสาว
อ่ะ ก็จะเป็น ห้าสิบห้า พอชั้นถัดไปเป็น เจ็ดสิบห้า แล้วก็เป็น แปดสิบห้า ซึ่งเส้นของเรานะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่า อันนี้เราเรียกว่าเส้นโค้งความถี่สะสมนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นโค้งความถี่สะสม ดังนั้นถ้าเป็นเส้นโค้งความถี่สะสม เส้นโค้งของเรามันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการสร้างฮิสโตแกรม แล้วก็รูปหลายเหลี่ยม รูปเส้นโค้งความถี่ แล้วก็เส้นโค้งความถี่สะสมนะคะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ